อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่อง การเปรียบเทียบนะคะ เวลามากกว่าน้อยกว่า ทีนี้มาดูก่อนนะคะ ว่าเราจะเปรียบเทียบอย่างไร ให้นักเรียนเปิดหนังสือคณิตศาสตร์นะคะ หนังสือเรียนเล่มสีม่วง ในหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่นะคะหนึ่งร้อยสิบสี่ไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ นักเรียน มีต้นกล้ากับแก้วตาใช่ไหมคะ ในรูปนี้ช่องแรกจะเป็นของ ต้นกล้า ช่องที่สองจะเป็นของแก้วตา ข้อที่หนึ่ง ทำงานบ้าน เห็นไหมคะ กิจกรรมทำงานบ้านเหมือนกัน ต้นกล้าใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที ส่วนแก้วตาใช้เวลาไปเท่าไหร่ลูกหนึ่งชั่วโมง อ่ะ สองคนนี้นะคะสองคนนี้ใครใช้กิจกรรมมากกว่ากัน นักเรียนดูตัวแรกที่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเท่ากัน แต่แก้วตามีนาทีไหม ไม่มี แสดงว่าต้นกล้าทำไมคะ ต้นกล้าใช้เวลามากกว่า ถูกไหมคะ อ่ะ เอาอันแรกเป็นที่ตั้งนะคะ ดูนะ แสดงว่าต้นกล้าทำงานบ้านมากกว่าแก้วตา ต่อไปข้อที่สองเห็นไหมลูก เที่ยวสวนสัตว์ ต้นกล้าใช้เวลาสามชั่วโมงสิบสองนาทีนะคะสามชั่วโมงสิบสองนาที แก้วตาใช้เวลาไปเท่าไหร่คะลูกสองชั่วโมงสี่สิบนาที หนูดูตัวแรก ดูที่ชั่วโมงก่อน ชั่วโมง ใครมากกว่ากัน ต้นกล้ามากกว่า ถ้าชั่วโมงมากกว่านักเรียนก็ไม่ต้องไปดูนาทีแล้วถูกไหมคะ เพราะถ้าเป็นคำว่าชั่วโมงต้องมากกว่า แสดงว่าต้นกล้าใช้เวลาดูสวนสัตว์มากกว่าอีกแล้วนะคะ มากกว่าอีกแล้วนะคะ นักเรียน อ่ะ มากกว่า เห็นไหมลูก อันนี้คือการเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบเวลา ต่อไป ข้อที่สามคือเล่นกับเพื่อนนะคะ เล่นกับเพื่อน ต่อไปเล่นกับเพื่อน ต้นกล้าใช้เวลาเล่นกับเพื่อนไปสองชั่วโมงสิบนาที ดูนะคะสองชั่วโมงสิบนาที แก้วตาใช้เวลาไปเท่าไหร่คะ สองชั่วโมงยี่สิบนาที นักเรียนดูชั่วโมงสองชั่วโมงเท่ากันสองชั่วโมงเท่ากัน แต่นาทีต่างกันไหม นาทีต่างกันนะคะลูก ต้นกล้าสิบนาที อันนี้ยี่สิบนาที แสดงว่าแก้วตาใช้เวลาเล่นกับเพื่อนทำไมคะ มากกว่าต้นกล้า เพราะฉะนั้น ต้นกล้าก็ใช้เวลาทำไม น้อยกว่า ต้องเอาซ้ายมือเป็นตัวเปรียบเทียบนะคะลูก ต่อไป ข้อที่สี่เห็นไหมคะ อ่านหนังสือ ต้นกล้าใช้เวลาในการอ่านหนังสือหนึ่งชั่วโมงห้านาที ส่วนแก้วตาเห็นไหมคะ ใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที ใครใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่ากันคะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอ่าแก้วตาใช้มากกว่าใช่ไหมลูก นักเรียนดูตรงชั่วโมง ชั่วโมงเท่ากันก็จริงแต่นาทีใครมากกว่า แก้วตาใช้นาทีมากกว่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น แก้วตาก็ทำไม มากกว่าถูกไหมคะ แสดงว่าต้นกล้าก็ใช้เวลาน้อยกว่า เขียนแบบนี้นะคะ เพราะต้นกล้าอยู่ซ้ายมือ เพราะฉะนั้นเอาต้นกล้าเป็นตัวเปรียบเทียบ อ่ะอีกอันนึง จริงๆมันมีสิบข้อนะคะ นักเรียนไปดูเองนะคะ อีกอันนึงข้อที่ห้านอน กิจกรรมคือนอนนะคะ ต้นกล้าใช้เวลานอนไปแปดชั่วโมงสี่สิบเก้านาที นักเรียนดูนะคะ ส่วนแก้วตาใช้เวลานอนไปกี่นาทีคะแปดชั่วโมงสามสิบสี่นาที อ่ะ ใครใช้เวลานอนมากกว่ากันคะ ดูอันแรกดูชั่วโมงก่อน ชั่วโมงต้นกล้ากับแก้วตาเท่ากันใช่ไหมคะ แต่ดูตรงนาที นาทีต้นกล้าใช้มากกว่าแก้วตาใช่ไหมคะสี่สิบเก้านาทีมากกว่าสามสิบห้านาทีถูกไหมคะ แสดงว่าต้นกล้าใช้เวลานอนมากกว่าแก้วตา นักเรียนเปรียบเทียบได้ไหมเอ่ย อันนี้คือเป็นการเปรียบเทียบโดยที่ข้างหน้าเป็นชั่วโมง อันนี้มันจะง่ายนะคะ ง่าย เดี๋ยวไปดูตัวอย่างถัดไปนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มสีขาวนะคะ ในหน้าเจ็ดสิบเก้า ในหน้าเจ็ดสิบเก้านะคะ มันจะมีอยู่สิบข้อให้นักเรียนเปรียบเทียบมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ ข้อแรก หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที จุดๆๆกับหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที ใครมากกว่าน้อยกว่า เอา เอาด้านซ้ายเป็นตัวตั้งนะคะ ซ้ายมือเป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้น หนึ่งชั่วโมงเท่ากันใช่ไหมลูก หนึ่งชั่วโมงเท่ากัน เท่ากัน ไปดูนาที สามสิบนาทีกับสี่สิบนาที ใครมีค่ามากกว่ากัน ฝั่งขวาใช่ไหมคะ แสดงว่าฝั่งซ้ายทำไม มีค่าน้อยกว่า นักเรียนก็เอาน้อยกว่าที่เขากำหนดมาให้มาใส่ เพราะเขาถามมากกว่ากับน้อยกว่า อ้าว ในกรณีข้อสอง นักเรียนไปดูชั่วโมง สองชั่วโมงกับหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงมากกว่าหนึ่งชั่วโมงถูกไหมคะ ถ้าชั่วโมงมากกว่านักเรียนก็ไม่ต้องไปดูนาทีแล้ว ถูกไหมคะ แสดงว่าข้อสองทำไม มากกว่านะคะ มากกว่านักเรียนก็ใส่แบบนี้สิบข้อนะคะ ในหน้าที่เจ็ดสิบเก้า อ่ะเปิดไปที่หน้าแปดสิบนะคะ ให้นักเรียนดูกิจกรรมของ แต่ละอัน ออมสินทำอะไรบ้าง มีออมสินทำกี่กิจกรรมห้ากิจกรรมมีอ่านหนังสือปลูกต้นไม้ช่วยแม่ทำขนมช่วยพ่อล้างรถเล่นปิงปองแล้วเขาบอกเวลามาให้ถูกไหมคะ บอกเวลามาให้ถูกไหมคะ ข้อที่หนึ่ง ปิงอ่ะออมสินใช้เวลาอ่านหนังสือ หนึ่งชั่วโมงห้านาทีถูกไหม อ่านหนังสือหนึ่งชั่วโมงห้านาที หนึ่งชั่วโมง ห้านาที ช่วยแม่ทำขนมไปเท่าไหร่ หนึ่งชั่วโมง สิบนาทีถูกไหมคะ ระหว่างอ่านหนังสือกับช่วยแม่ทำขนม อันไหนน้อยกว่ามากกว่าหนึ่งชั่วโมงเท่ากันแต่ข้างหลัง อ่านหนังสือได้ห้านาทีกับทำขนมสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงแรกเท่ากันถูกไหมคะลูกเอามาเขียนเปรียบเทียบแสดงว่าใช้เวลาอ่านหนังสือทำไม น้อยกว่า น้อยกว่าช่วยแม่ทำขนมได้ไหมคะ เขาบอกว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะต่อไปปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ใช้เวลาสองชั่วโมงสามสิบนาที ช่วยพ่อล้างรถไปเท่าไหร่ สองชั่วโมงสี่สิบห้านาที นักเรียนก็เอาเวลาแต่ละกิจกรรมมามาเปรียบเทียบกันใช้ดินสอเขียนกำกับก็ได้นะคะนักเรียนจะได้ดูง่ายขึ้น ปลูกต้นไม้ อันแรกสองชั่วโมงเท่ากันไหม สองชั่วโมงเท่ากันถูกไหมคะถ้าเท่ากันให้ไปดูที่นาที ถ้าเท่ากันให้ไปดูที่นาทีนักเรียนก็ไปดูนาทีสามสิบกับสี่สิบห้า สามสิบกับสี่สิบห้าแสดงว่าฝั่งซ้ายน้อยกว่าฝั่งขวาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นใช้เวลาปลูกต้นไม้น้อยกว่าช่วยพ่อล้างรถ ตามนี้ค่ะนักเรียน นะคะอีกสิบข้อในหน้าแปดสิบ
ในคลิปที่หนึ่งนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบเก้า และหน้า แปดสิบ นะคะ ตั้งใจทำนะคะนักเรียน